แมนยู ไปทำอะไรมา ไปทำอะไรมา ดูพื้นบ้านสิเนี่ย นี่ ผลงาน ผลงานของใคร มาควักต้นไม้มามา ใครทำ ใครทำเนี่ยแมนยู ใครทำ แมนยู เออ นั่นแหละ ใครทำ ตีไม้เนี่ย ใครทำนะ อืม ใครทำ ใครทำ นี่ ใครทำนี่ ใครทำ ใครทำ ตีดีไหมเนี่ย อืม ตีดีไหม ตีดีไหมเนี่ย ตีไหม ตีดีไหม ใครบอกให้ดื้อ อืม แวมพอยุด แมนยู แวมพอยุดเด่นฮะ จะหลบไปไหน ตีดีไหมฮะ ตีดีไหม ดื้อจังเลย ดื้อไหมเนี่ย ดื้อไหม ตีไหม จะให้ตีไหม ทำยังไง ฮะ ทำยังไง จะให้หายโมโห ออกมานี่ ออกไป ไปแอบทำไม หืม เคลียร์อะไรล่ะ นั่นแหละใครทำ ตีไหม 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 ตีไหมเนี่ย ตีไหม วิ่งไปไหน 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 ใครดื้อ ใครดื้อแมนยู ใครดื้อนี่ ใครดื้อ จะให้ตีไหม ให้ตีไหม จะให้ตีไหม ออกมาเดี๋ยวนี้เลย ออกมา ออกมา ใครทำดอกไม้ ฮะ ใครทำดอกไม้นี่ หืม ตีไหม ไปทำทำไม ไปทำทำไมเขาอยู่เฉยๆ ของเล่นเต็มบ้านเลยแมนยู ตีไหมนี่ ให้ตีหรือเปล่า หืม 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 ตีไหม นี่ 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 วิ่งไปไหน จะวิ่งไปไหน ทำผิดแล้ว วิ่งไปไหนจะไปแอบกับใคร จะไปแอบที่ไหน มาให้ตีเลยมาให้ตีเลย มาให้ตีเลยเดี๋ยวนี้ ฮะ ไว โหเละ ใครทำ มานี่เลยคอมิต แมนยูคอม คอม มานี่เลยครับ คอมิต คอม มา มาให้ทำโทษซะดีๆ ดื้อ ดื้อจังเลย ให้ตีไหมเนี่ย <laughs> วิ่งไวเลยนะ ออกมาเลย ออกมา มาให้ตีเลยดื้อเนี่ยมาให้ตีเลยมา มา ตีดีไหม วิ่งวิ่ง วิ่งอย่างไว วิ่งอย่างไว ไปแอบทำไม ไปแอบอยู่ทำไม แอบทำไมตรงนั้น ทำผิดแล้ว มานี่เลย มา ไหน ไหน